สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับอัปเดตเราชนะกลุ่มทบทวนสิทธิ์ เตรียมเช็คเราชนะโอนเงินกลุ่มทบทวนสิทธิ์ 5,000 บาทพรุ่งนี้ 11 มีนาคม 2564 พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์และที่สำคัญเลยนะครับ ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ล่าสุดนะครับจากแหล่งข่าวประชาชาติธุรกิจ มาตรการเราชนะโอนเงินงวดที่ 1 จำนวน 5,000 บาท พรุ่งนี้ 11 มีนาคม 2564 เข้าแอปเป๋าตังให้ผู้ยืนยันขอทบทวนสิทธิ์ ระหว่างวันที่ 8 ถึง 21 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมา สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อเป็นกำลังใจ ในการจัดทำข่าวสารคลิปในครั้งต่อๆไป อย่างไรนะครับกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่างที่มีคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมล่าสุดแหล่งข่าวจากประชาชาติธุรกิจ โพสต์ข้อความ หัวข้อข่าว เตรียมเช็คเราชนะโอนเงินกลุ่มทบทวนสิทธิ์จำนวน 5,000 บาทพรุ่งนี้ 11 มีนาคม 2564 ล่าสุดวันนี้นะครับวันที่ 10 มีนาคม 2564 กระทรวงการคลังทำการโอนเงินมาตรการเราชนะงวดที่ 1 จำนวน 5,000 บาทผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังพรุ่งนี้ 11 มีนาคมให้กับประชาชนทั่วไปที่ขอทำการทบทวนสิทธิ์รอบที่ 1 ระหว่างวันที่ 8 ถึง 21 กุมภาพันธ์ 2564 สำหรับประชาชนที่ทำการขอทบทวนสิทธิ์ในกรณีที่มีเงินได้พึงประเมินในปีภาษี 2562 เกินกว่าเกณฑ์ที่กำหนด และได้ยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ของปีภาษี 2563 แนบผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ของกรมสรรพากร รวมถึงผู้ที่ลงทะเบียนขอทบทวนสิทธิ์รอบที่ 2 ระหว่างวันที่ 22 กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ 8 มีนาคม 2564 ที่ผ่านมา สามารถทราบผลหรือตรวจสอบสิทธิ์ได้ภายในวันที่ 19 มีนาคม 2564 เป็นต้นไป โดยทางกระทรวงการคลังจะทำการโอนเงินเราชนะผ่านแอปเป๋าตังในวันที่ 25 มีนาคม 2564 สำหรับขั้นตอนการเช็คเงินเราชนะ กดเข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตัง ใส่รหัสผ่าน 6 หลัก กดเลือกเมนู G Wallet เลือกเมนูเราชนะ ระบบจะขึ้นให้กดยืนยัน เพื่อรับสิทธิ์เราชนะ ปุ่มสีน้ำเงิน เริ่มสแกนใช้จ่ายเราชนะผ่านแอปเป๋าตัง และสำหรับวิธีการใช้สิทธิ์เราชนะผ่านแอปเป๋าตัง ให้กดเข้าหน้าหลักเราชนะ หากต้องการใช้จ่ายให้กดสแกน QR Code เพื่อใช้สิทธิ์ หลังจากสแกน QR Code จะมียอดเงินของสินค้าหรือบริการ และให้กดยืนยันสิทธิ์ กดรหัส 6 หลัก เพื่อยืนยันการใช้สิทธิ์ หลังกดใช้สิทธิ์เสร็จสิ้น จะได้สลิปหลักฐานการใช้สิทธิ์เป็นต้นนะครับ อย่างไรนะครับ ใครที่รู้ตัวว่าทบทวนสิทธิ์ ระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมา มาเช็คสิทธิ์รับเงิน 5,000 บาทเราชนะได้เลยนะครับ วันพรุ่งนี้ 11 มีนาคม 2564 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube HR Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม